เอาละครับพอดีวันนี้ที่จากที่ได้มีการลงคลิปเรื่องน้ำประปาไม่ไหลนะครับวันนี้เจ้าหน้าที่ประปาก็ได้ส่งคนมาดูแลฉะนั้นเดี๋ยวเพื่อจะให้เป็นความเป็นธรรมกันทั้งสองฝ่ายเดี๋ยวจะหาผมไปใส่ร้ายนะครับ ก่อนอื่นต้องขอบคุณเลยวันนี้ส่งเจ้าหน้าที่มาแล้วเราจะไปพิสูจน์กันว่า มันเป็นจริงอย่างที่ผมพูดหรือเปล่านะอันนี้คือพี่มาจากประปานะครับเจ้าประปาส่งมานะครับประปามีนบุรีนะครับโอเคครับเดี๋ยวเราเข้าไปดูข้างใน เอาลืมเมื่อกี้ผมไม่ได้ถ่ายหรอวะ ครับเอานะครับวันนี้เดี๋ยวผมถ่ายก่อนครับวันนี้ว่า น้ำมันไหลอ่อนเอาพี่เปิดได้หน่อยเปิดอ่อนนะครับ พี่ลองใส่หัวไปใหม่แบบเพราะให้มันเหมือนกันนะจะได้ รู้ว่า นี่ตอนนี้เป็นเวลากลางวัน นะครับ เอาตัวเองเปิดปั๊มหน่อย นะครับ เห็นไหมครับ เอาปิดปั๊ม เห็นไหมครับ โอเคนะครับ อันนี้เราดูเมื่อกี้เข้าไปดูในห้องน้ำมาแล้วในห้องน้ำก็เป็นเหมือนกันแต่พอดีเมื่อกี้ผมตัด ไม่ได้ถ่ายเพราะมันกลับกล้องไม่ค่อยสะดวก นะครับ อันนี้เราก็จะลงให้ดูว่า พี่เขาจะแก้ให้เรายังไงก็แล้วแต่นะครับโอเคครับ นะครับตอนนี้เจ้าหน้าที่ก็ได้มาทำการแก้ไขนะครับ ผมก็ไม่รู้ว่ามันเกิดจากเหตุอะไรนะครับแต่ก็ขอบคุณมากเลยที่ เราโพสต์ไป ก็ส่งไปดู ที่ตึกไปดูมาแล้วใช่ไหมครับแต่ชั้น3ผมก็เข้าใจนะมันชั้น3มันคงไม่ไหล นะครับพี่เขากำลังดูแก้ไขให้นะครับ ครับตอนนี้เจ้าที่กำลังมาช่วย ดูแลนะครับผมก็ ยอมรับว่าในความรวดเร็วมากนะครับหลังจากที่เรานั้นมานี่ตอนนี้พี่เขามาดูมาวัดแรงลงแรงดัน ตอนนี้แรงดันปกตินะครับ นี่ต้องมีปั๊มมีแท้งสำรองน้ำนะครับ อย่างนี้ถือว่าแรงไหมพี่
ปกติตรงนี้พี่เปิดแรงไหมครับ
มันปกติมันต้องแรงนี่ครับปกติมันนะครับนี่ เวลารดน้ำสนามหญ้าผมยืนตรงนี้ผมฉีดได้ทั่วทั้งสนามแต่ว่าตอนนี้มันไม่อันนี้ถือว่าไม่แรงใช่ไหมพี่
ครับ
เห็นไหมครับเนี่ยอันนี้คือต้นสายเลยใช่ไหมครับ ปกติเราจะรดน้ำสนามหญ้าตอนนี้เปลี่ยนใหม่ๆแล้วโอ้โหทุกคนก็บอกน้ำแรงดีจังเลย แต่ตอนนี้น้ำมันไม่แรงนะครับ ตอนนี้ช่างกำลังแก้ไขให้อยู่ นะครับ